คนในวัยเลขสี่อะครับกับปัญหารอยแดงจากสิวเนี่ยโคตรหายยากจะบอกว่าพอมือบอลนะครับพอเป็นสิวแล้วก็ชอบแบบบีบออกมาเนาะแล้วมันก็ได้สภาพแบบเนี้ยเละเลยนะครับแล้วพออายุเยอะๆมันหายยากมาก จะบอกว่าปัญหานี้จะหมดไปครับจากตัวนี้เลยครับตึง ให้ดูชัดๆ มันคือ อิเคเมน นะครับ Clearly Dark Spot ซี บี ดี เซรั่มนะครับ มีส่วนผสมของ ซี บี ดี เรามาทดลองกัน เจ็ด วันรอยจางขนาดไหน จะบอกว่า เจ็ด วันมันคงไม่หายนะ ต้องใช้ระยะยาว แต่อันนี้มาให้ดูนะครับ อย่างที่บอกอันนี้ผมใช้ตั้งแต่ตอนที่เป็น Pilot Set แล้วนะครับ ซี บี ดี เนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องรอยดำรอยแดงนะครับ วิตามินซีสูงแล้วเนี่ย แล้วก็เรื่องสิวอักเสบเนาะ แต่อย่างที่บอกอันนี้ด้วยความมือบอลเนี่ย ถ้าปกติหยอดไว้มันก็ช่วยได้ใช่ปะประเด็นคือใครหน้าเหี่ยวนะครับ อันนี้ช่วยได้นะ จริงๆแล้วอะ บอกว่านี่เป็นเนื้อเซรั่มสีน้ำผึ้งนะครับ มาตรฐานญี่ปุ่นเนาะ ให้ดู มาลองกัน แต่บอกว่าเรื่องหน้าตึงเนี่ยช่วยได้จริงๆนะ เพราะว่าใช้อยู่ ปกติจะไม่ค่อยเห็นผมทำอะไรแบบนี้นะ ถ้ามันไม่แบบเจ๋งจริงอะไรเงี้ย อืม จะบอกว่าของเขาดีมาก เดี๋ยวมารอดูผล Day one รอยจางไปเยอะแล้ว หลังจากผ่านไป เจ็ด วันครับ นี่คือวันที่ผมจะต้องมาใช้หน้าตาในการถ่ายโปรไฟล์หนังสือ ให้ดูนะครับเนี่ยหลังจาก เจ็ด วันนะ ใช้ อิเคเมน Clearly Dark Spot นะครับ ไม่ได้หายไปทั้งหมดนะ แต่จางไปเยอะมากนะครับ แบบดีอ่ะนะครับ วันนี้แอบมาถ่ายงานเนาะ คือเขามาถ่ายงาน ส่วนเราอ่ะมาขอแรงตากล้องเขาอ่ะถ่ายรูปโปรไฟล์เราเพราะเดี๋ยวเผื่อเราไปติดหนังสือไงหลายคนบอกเฮ้ยหนังสือพระหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่หนังสือแบบเรียนนี่แหละครับ เดี๋ยวไปติดไบโออะไรเงี้ย ก็เลยแบบแอบแซมแซมมา เดี๋ยวใช้เขาใช้รองพื้นตัวนี้ปึ้งนะครับ ของบริษัทเดียวกันเนาะนะครับ ปิดให้อ่าเพื่อให้มันหายให้มันไหว
อันนี้ใช้ อิเคเมนรองพื้นผู้ชายช่วยนะครับ
หายไปเลยครับเนี่ยเห็นปะหายจริง
ใช่
คือเซรั่มมันไม่ได้หายมาหายรองพื้น
และนี่คือผลลัพธ์จากการใช้ สอง ผลิตภัณฑ์ครับ อิเคเมน Clearly Dark Spot เพื่อช่วยเรื่องรอยสิวนะครับ บวกกับ อิเคเมนรองพื้นจากผู้ชายครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจ สอง ไอเทมที่แนะนำใครสนใจกดตะกร้าเลยครับ และนี่คือผลลัพธ์